สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการครับ
สวัสดีค่ะ
ผมคุณโอ๊ตจากทททสุพรรณบุรีนะครับ
ค่ะ ดิฉันดาวรุ่งราจิตสวัสดิ์นะคะ จากททสำนักงานสุพรรณบุรีจ้ะ
สำหรับวันนี้นะครับทางสำนักงานของเราได้มีโอกาสครับมาเยี่ยมชมและได้มาพักกับที่สระปลายสวนรีสอร์ทแห่งนี้นะครับสำหรับที่แห่งนี้นะครับเป็นรีสอร์ทที่เปิดได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับเป็นบรรยากาศสวนมีสระที่เป็นบ่อบ่อปลาเนี่ยนะครับสวยงามสามารถเดินชมโดยรอบได้แล้วก็มีวิวให้ดูเป็นวิว
ค่ะ จะไปสวนรีสอร์ทค่ะ ค่ะ ทุ่งไร่ทุ่งนาเป็นสวน
สวน ครับ ครับ
ค่ะ
ก็สถานที่แห่งนี้นะครับตั้งอยู่ที่อำเภออู่ทองครับไม่ไกลจากอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะครับก็ประมาณสามสิบกว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับแต่ที่นี่นะครับบรรยากาศโดยรอบนี่ร่มรื่นมากครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าที่นี่มีอะไรให้ชมกันบ้างเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยว ตรงข้างหลังผมนี่ก็คือห้องพักครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกันนะครับว่าข้างในเนี่ยตกแต่งเป็นอย่างไรครับสวยแน่ๆตามมาเลยครับ เออ สบายมากเลยครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นส่วนของห้องรับแขกนะครับแต่ข้างในห้องนอนเนี่ยจะแยกออกมาเป็นโซนอีกห้องหนึ่งครับ ตรงนี้ก็มองออกไปนะครับก็จะเห็น เป็นบึงนะครับก็ร่มรื่นสวยงามนะครับเหมาะกับการพักผ่อนจริงๆครับเดี๋ยวผมขอหลับสักงีบนะฮะ โอ้ ร่มรื่นมากครับท่านผู้ชมครับ ดูครับ สูดอากาศได้เต็มปอดเลยครับเนี่ยโหอากาศดีจริงๆครับ ชมครับ นี่ก็เป็นเวลาอาหารเย็นแล้วนะครับทางพิธีกรก็เริ่มหิวมากแล้วครับ ก็เป็นว่าเดี๋ยวเรามาโซ้ยกันเลยดีกว่าครับ กินกันเถอะครับ